โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะและในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Lucky Block กันนั่นเองทุกคนนะ ก็โอเคทุกคนนะเราก็เข้าไปเล่นเลยทุกคนนะ ไป let's go โอเคทุกคนนะ เราก็รอให้เกมเริ่มทุกคนนะซึ่งตอนนี้เราก็ รอให้คนเข้ามาก่อนทุกคนนะโอเค รอให้เกมเริ่มทุกคนนะโอเค5 4 3 2 1โอเค let's go โอเคทุกคนนะเราได้อะไรบ้างทุกคน ชึบได้อะไรบ้างวิได้ pickaxe มาทุกคนแล้วเนี่ย ได้บล็อกมาทุกคนนะเยี่ยมไปเลยทุกคนแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนขโมยไปอ่ะ แล้วเนี่ยได้อะไรบ้างวิได้อะไรอ่ะวิได้ชุดเกราะทุกคน โอเค โอเคทุกคนใส่เข้าไปเลยทุกคนนะ ชึบโอเคแล้วก็นี่ผมไม่ต้องการทุกคนนะ เดี๋ยวผมตัดไม้สักนิดหน่อยทุกคนนะนี่ชึบ โอเควิ ตรงนี้ก็มีโต๊ะคราฟทุกคนนะเดี๋ยวผมฟาร์มอาหารสักนิดหน่อยทุกคนนะ ผมยังไม่มีอาหารเลยทุกคน นี่โอเคหุยได้เยอะมากเลยทุกคน ได้เยอะมาก โอเคแล้วก็จะคราฟเป็น ขนมปังทุกคนนะนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมต่อทางก่อนทุกคนนะ ไปต่อทางเลยทุกคนนะนี่ ชึบชึบ นี่ชึบชึบโอเค เดี๋ยวผมในเนี้ยมีอะไรบ้าง ในนี้มีกางเกงทุกคนนะผมไม่ต้องการทุกคนผมมีอยู่แล้วอะ แล้วเนี่ย มีอะไรบ้างวิ เป็นหัวใจทุกคนมันคืออะไรอ่ะ เป็นคาถาเพิ่มเลือดทุกคนนะแล้วเนี่ย วิเป็นคาถามังกรทุกคนคาถาไฟ วิทุกคนสุดยอดทุกคน แล้วเนี่ย เป็นคาถากันตกทุกคนนะว้าว โอเคทุกคน คือผมอยากได้ดาบทุกคนผมอยากได้ดาบมากตอนนี้ ผมมีแค่ดาบไม้ทุกคนยังไม่ดีมันแบบไม่ค่อยดีทุกคนนะ ผมต้องการดาบที่ดีกว่านี้ทุกคนนะ โอเค อยากได้ดาบเพชรอะทุกคนอยากได้ดาบเพชร ไม่อยากได้ดาบไม้ทุกคน เนี่ยได้อะไรบ้าง ได้สติ๊กทุกคนนะ เดี๋ยวเนี่ยได้อะไรบ้าง ได้อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ไฟบอลทุกคนนะโอเคคือไฟบอลทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปกลางเลยทุกคนนะ ไปกลางกันเลย let's go ตอนนี้ได้อะไรบ้าง เฮ้ยคืออะไรอ่ะไม่รู้ทุกคนนะ โอเคอุ้ย เป็นยาพิษทุกคนนะโอเค ต่อไปกลางเลยทุกคนนะ ชึบโอเคทุกคน มีคนอยู่ทุกคนนะตรงนี้เดี๋ยวผม นี่เผาไปเลยนี่แน่เผาเผาเผา นี่แล้วก็ นี่ยิงไปเลยนี่แน่ นี่แล้วก็จัดการเลยทุกคนจัดการเลย นี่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  เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเขาหนีทุกคนเขาหนี นี่พยายามหนีเหรอพยายามหนีเหรอนี่นี่นี่ นี่แน่โอเคทุกคนผมกำจัดเขาได้เลยทุกคนนะ โอเคนี่เขามีชุดเกราะด้วยทุกคนนะ โอเค ผมใส่ชุดเกราะก่อนทุกคนนะชึบชึบ โอเคทุกคน ไหนมีใครอีกบ้างมีใครอีกบ้างอุ้ยนั่นไงทุกคนเจอคนแล้วทุกคน มานี่เตรียมเลยทุกคนนะ เตรียมเลยเตรียมเลยอุ้ย นี่น่ะมานี่โอเค นี่เผาเลยทุกคนเผาเลยเผาเลยเผาเลย จัดการจัดการจัดการเฮ้ยทุกคนเขาหนีไปแล้วทุกคนอุ้ยอุ้ยโดนเผาทุกคนใครเนี่ย ใครเนี่ยโอเคจัดการก่อนทุกคน อุ้ยทุกคน อุ้ย เฮ้ยทุกคนเกือบตายทุกคนเกือบตายเกือบตายทุกคนเมื่อกี้ ว้าโอเคทุกคน เฮ้ยทุกคนเกือบตายทุกคน ของไม่ค่อยดีเลยฮะทุกคนโอเค ของไม่ค่อยดีเลย โอเคอุ้ย นั่นไงทุกคนเจอคนแล้วทุกคน เจอคนแล้ว เฮ้ยมาดิ เฮ้ยทุกคนเขามีเฮ้ยทุกคน เขามีดาบทุกคน ดาบเขาพ่นไฟด้วยทุกคนแต่ไม่เป็นไรทุกคนผมมีคาถาไฟทุกคน มาดิมาดิ นี่แน่โอเคหนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อนเพื่อนช่วยด้วย นี่นี่จัดการจัดการจัดการ จัดการจัดการเฮ้ยทุกคนก็หนีไปแล้วก็หนีไปแล้ว มาดิมาดิ มาดิมาดิ นี่นี่นี่จัดการจัดการ จัดการ ตายซะตายซะ นี่ทุกคนเฮ้ยทุกคนผมชนะทุกคนผมชนะเย้ทุกคนตาแรกก็ชนะทุกคนนะ โอ้ยทุกคนสุดยอดไปเลยทุกคน ตาแรกผมก็ชนะทุกคนนะโอเคทุกคน รอบที่สองผมจะชนะป่ะทุกคนนะโอเคทุกคน โอเคทุกคนนะโอเค map ต่อไปเป็น map Nether ทุกคนนะโอเค map ที่สอง map Nether ทุกคนนะ โอเค มาดูครับว่ารอบนี้จะชนะหรือเปล่าทุกคนนะโอเค5 4 3 2 1โอเค let's go ไปกันเลยเฮ้ย map ค้างอ่ะโอเค ไป let's go let's go let's go โอเคมีอะไรบ้าง มีบล็อกทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า อุ้ย มีอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ไม่มีทุกคนนะอุ้ย ว่าอันเนี้ยมีอะไรบ้าง แปลว่าเป็นหัวใจทุกคนนะ โอเคได้คาถาเพิ่มเลือดมาทุกคนนะเดี๋ยวผมฟาร์มอาหารสักนิดหน่อยทุกคนนะ ผมยังไม่มีอาหารเลยทุกคน นี่โอเค โอเคทำขนมปังเลยทุกคนนะ โอเค ไหนมีของไหมไม่มีเลยอ่ะ โอเคอุ้ยอุ้ยทุกคนเกือบตกลาวาทุกคนเมื่อกี้ โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปกลางเลยทุกคนนะ ผมจะไปกลางเลยทุกคน แต่ของผมยังไม่พร้อมเลยทุกคน ของผมยังไม่พร้อมเลยอ่ะอุ้ยได้อะไรเนี่ยได้อะไรอ่ะ ทุกคนได้อะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนได้ดาบทุกคน อุ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนโคตรดีทุกคนได้ดาบเลยทุกคนนะ โอเคเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใคร เฮ้ยทุกคนโอเคอุ้ยเฮ้ยเกือบตกเกือบตก เฮ้ย โอเคกระโดดไปเลยชึบ โอเคอุ้ยทุกคนเพื่อนเราก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูดิ โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน โอเค เฮ้ยทุกคนตรงนั้นมีคนอยู่เอ้ยเอ้ยหนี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 ก่อนหนีก่อน เฮ้ยทุกคน ผมยังไม่มีชุดเกราะเลยทุกคนผมตายแน่เลยทุกคน ตายแน่เลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน ผมไม่รู้ผมจะรอดหรือเปล่าทุกคนนะ โอเคแต่ผมก็ยังสู้ทุกคนนะ <laughs> ยังเล่นต่อไปทุกคน โอเค เฮ้ยทุกคนผมกลัวผมแพ้มากเลยทุกคน ชุดเกราะผมยังไม่มีเลยอะทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมแพ้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย โอเค ตรงนี้มีใครเอ่ยก็เป็นเพื่อนเราทุกคนนะโอเค ไม่ใช่ใครทุกคนนะผมอยากได้ชุดเกราะมากเลยทุกคนมีเพชรมาตรงนี้อุ้ยทุกคนตรงนี้มีเพชรอยู่ทุกคนเยี่ยมไปเลยทุกคนตรงนี้มีเพชรอยู่โอเค ผมคราฟชุดเกราะเพชรก่อนทุกคนนะ โอเคชุดเกราะเพชรโอเคทุกคน ได้ชุดเกราะเพชรแล้วทุกคนนะโอเคขอบคุณครับ โอเคผมได้ชุดเกราะเพชรแล้วทุกคนนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกจัดการจัดการ โอเคทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมมีชุดเกราะทุกคนนะ โอเค แล้วนี่ได้อะไรบ้างเนี่ยตรงนี้ ได้อะไรบ้างเอ่ย โอเคได้ของมาแล้วทุกคนนะ โอเคตอนนี้เหลืออีก3ทีมทุกคนที่เราต้องกำจัดทุกคนนะ โอเคอุ้ย ไหนเนี่ยมีใครอยู่บ้างเปล่า ไม่มีนะ โอเคไม่มีใครทุกคนนะตรงนี้ ผมขอ ฟาร์มของก่อนทุกคนนะ โอเค เฮ้ยมีอะไรบ้างตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างเอ่ย นี่โอเคอุ้ย แล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ยทุกคนได้เหล็กมาทุกคนผมทำชุดเกราะเลยแล้วกันทุกคนนะ นี่ทำรองเท้า แล้วก็ทำหมวกทุกคนนี้เยี่ยมไปเลยทุกคน ผมได้ชุดเกราะแล้วทุกคน นี้ทุกคนชุดเกราะครบเซตแล้วทุกคน โอเค ไหนมีคนหรือเปล่า มีคนหรือเปล่าเอ่ยโอเคอุ้ยได้ธนูระเบิดมาทุกคน ได้ธนูระเบิดมาทุกคนเยี่ยมไปเลย โอเค ไหนมีคนไหมโอเคตรงนั้น ยิงเลยทุกคน ยิงเลยนี่แน่ นี่แน่อุ้ย อุ้ยทุกคนอุ้ยสุดยอดมากทุกคน เฮ้ย นี่ยิงยิงยิง นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยทุกคนนี่โอ้โห นี่ไง อุ้ยทุกคนนี่อุ้ยโดนด้วยทุกคนโดนด้วย อุ้ยไม่น่าเชื่อทุกคน นี่ไง โอเคเฮ้ยกระสุนผมหมดเลยทุกคนอยากได้เยอะกว่านี้อ่ะ กระสุนมันน้อยเกินไปทุกคนผมอยากใช้อีกทุกคน โอ้ยแต่โอเคทุกคน กระสุนผมหมดเลยทุกคนโอ้ยทำยังไงดีอะ ต่อบล็อกไปได้ไหม เดี๋ยวแต่ถ้าเขามีธนูทุกคนเขายิงผมหรือเปล่าอะ หวังว่าจะ ไม่นะ ผมต่อบล็อกไปเลยทุกคนนะ โอเคแล้วก็กระโดดไปเลย นี่นะโอเคเพิ่มเลือดจึ๊บมานี่มาผมพร้อมทุกคน ผมพร้อมแล้วที่จะสู้มา นั่นไงทุกคนเขาอยู่ตรงนั้นทุกคนเขาอยู่ใต้ดินทุกคน เขาอยู่ใต้ดินทุกคนนะนี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่าทุกคนนะ โอเค มา โอเคความหวังอยู่ที่ผมเลยทุกคนนะ มา โอเค มานี่มา ทุกคนเขาซ่อนอยู่ทุกคนเขาซ่อนอยู่ เขาซ่อนอยู่ทุกคนเฮ้ย มานี่มาจัดการ นี่จัดการเลยจัดการเลยโอเค โอเคทุกคน เฮ้ยทุกคนเขาบล็อกอุดไว้ทุกคน เฮ้ย หนี ให้พ้นหรอกหนีให้พ้นหรอกมาดิ มาดินี่แหละจัดการจัดการจัดการ ตี จัดการเลยนี่แน่นี่แน่โอเคทุกคนชนะทุกคนนะเย้ทุกคนผมชนะทุกคน รอบที่2ก็ชนะทุกคนนะก็โอเคทุกคนก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ทุกคนแล้วเจอคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเย้